ภาพมุมสูงจากใจกลางกรุงลอนดอนเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา เผยให้เห็นกลุ่มคนจำนวนมากรวมตัวกันเต็มท้องถนน ประเมินว่ามีชาวอังกฤษมากกว่า หนึ่งแสน คนที่ออกมาประท้วงในครั้งนี้ เมื่อดูในมุมมองภาคพื้นดิน จะเห็นได้ว่าผู้คนที่เข้ามาร่วมหลายคนถือธงชาติอังกฤษ ธงยูเนียนแจ็คของสหราชอาณาจักร บางคนมาพร้อมกับพลุควันหลากสีขณะที่บนธงบางผืน มีข้อความ Unite the Kingdom นี่คือการประท้วงที่นำโดยทอมมี่โรบินสัน นักเคลื่อนไหวฝ่ายขวาจัด ผู้ก่อตั้งสันนิบาตป้องกันอังกฤษ English Defence League กลุ่มชาตินิยมและต่อต้านศาสนาอิสลาม และเป็นหนึ่งในบุคคลขวาจัดที่มีอิทธิพลในสหราชอาณาจักร การเดินขบวนครั้งนี้ถูกจุดกระแสมาจากผู้มีอิทธิพลและนักการเมืองที่มองว่าการเปิดรับผู้อพยพนั้นเป็นอันตรายต่อประเทศ และเป็นปัญหาที่ประเทศยุโรปส่วนใหญ่กำลังเผชิญเกี่ยวกับการควบคุม ทำให้เริ่มเกิดการต่อต้านนโยบายดังกล่าว เช่นเดียวกับในอังกฤษ ซึ่งอยู่ในช่วงเวลาที่เกิดการถกเถียงเรื่องผู้อพยพที่ข้ามช่องแคบอังกฤษด้วยเรือยางที่แออัด เพื่อลักลอบขึ้นฝั่งโดยไม่ได้รับอนุญาต ขณะที่ก่อนหน้านี้มีการประท้วงต่อต้านผู้อพยพบริเวณที่พักของผู้ลี้ภัย หลังจากชายชาวเอธิโอเปียถูกจับกุมในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปี ในย่านชานกรุงลอนดอน ซึ่งเป็นหนึ่งในชนวนที่ก่อตัวนำมาสู่การประท้วงในครั้งล่าสุด ตำรวจนครบาลกว่าพันนาย คุมเข้มเฝ้าระวังสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในบางจุด จากการขว้างปาข้าวของและใช้กำลัง อีกด้านหนึ่งในวันเดียวกัน ก็มีการประท้วงตอบโต้ คัดค้านการชุมนุมต่อต้านผู้อพยพ ด้วยการถือป้ายยินดีต้อนรับผู้ลี้ภัย และต่อต้านฝ่ายขวาจัด จากแนวคิดที่ต่างกัน ทำให้เกิดการเผชิญหน้าและปะทะกัน การประท้วงครั้งนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบหก นาย โดย สี่ นายได้รับบาดเจ็บสาหัส มีผู้ถูกจับกุมอย่างน้อย ยี่สิบห้า คน ในข้อหาต่างๆ ทั้งก่อความวุ่นวายรุนแรง ทำร้ายร่างกาย และทำลายทรัพย์สิน เคียร์ สตาร์เมอร์ นายกรัฐมนตรีอังกฤษกล่าวถึงการชุมนุมของผู้ประท้วงว่า ประชาชนมีสิทธิที่จะประท้วงอย่างสันติ แต่จะไม่ยอมให้มีการทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจขณะปฏิบัติหน้าที่ หรือให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัวบนท้องถนน เพราะภูมิหลังหรือสีผิวของพวกเขา
Time
ปัญหาการอพยพย้ายถิ่นฐาน
return those who arrive on small boats.
กลายเป็น ประเด็นใหญ่ที่สุดในทางการเมืองของสหราชอาณาจักร
The first detentions took place the next day
ซึ่งกำลังอยู่ เหนือความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจ
immediately arrival in Dover,
เนื่องจาก เผชิญกับจำนวน
and we expect the first returns to begin later this month.
ผู้ขอลี้ภัยที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ โดยในปีนี้มีผู้อพยพมากกว่า
Applications have also been opened for the reciprocal legal review
สองหมื่นแปดพัน คน เดินทางมาด้วยเรือขนาด เล็กข้ามช่องแคบอังกฤษ
is under consideration, subject.
ขณะเดียวกันยังมีอีกหลายประเทศในยุโรปที่เกิดประเด็นลักษณะนี้ และสะท้อนถึงสถานการณ์ภายในแต่ละประเทศที่กระตุ้นให้กลุ่มการเมืองฝ่ายขวายกมาเป็นประเด็นโจมตีและเรียกคะแนนนิยม โดยมองว่าผู้อพยพเข้ามาแย่งผลประโยชน์จากสวัสดิการของประเทศ กลายเป็นนโยบายที่ถูกนำมาใช้หาเสียงเลือกตั้ง ซึ่งมองลึกๆแล้ว นี่คือผลพวงที่เกิดขึ้นจากสงครามในสมรภูมิต่างๆ ที่ผู้คนพยายามหาทางเลือกให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น โดยที่จริงๆแล้วพวกเขาไม่ได้ตั้งใจออกมาจากบ้านเกิดของตนเอง กลายเป็นความซับซ้อนที่แฝงด้วยเรื่องราวหลายประเด็น ธรณินทร์เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน